ฉันชื่อนางแดงเบ้าทอง อายุ หกสิบ ปี เป็นหอบหืดมาตั้งหลายปี เป็นมันก็ทรมาน มันหายใจไม่สะดวก หายใจไม่อิ่ม ต้องใช้ยาพ่นบางทีก็สองสามครั้ง เวลาหายใจมันหายใจไม่อิ่ม แล้วก็บางทีหลอดคอเรามันก็มีเสลดหายใจไม่ไม่คล่องอ่ะ แบบว่ามันก็ทรมานเหมือนกันนะ เพราะว่าเราหายใจไม่อิ่มอ่ะ ก็ลูกแนะนำให้กินพอเริ่มแผงที่สองรู้สึกว่ามันมันดีขึ้น หายใจมันก็โล่ง นอนหลับสบาย พ่นยาก็น้อยลง ไม่ค่อยได้พ่นเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนเป็นแบบต้องพ่นกลางคืนกลางวันก็ต้องพ่น เดี๋ยวนี้ก็น้อยลงกลางวันก็บางทีก็หนนึง นอนสบายหายใจก็โล่งขึ้น ดีกว่าแต่ก่อนเยอะเลยแต่ก่อนนี่แบบมันทรมานหายใจไม่อิ่มมันก็อึดอัด
ผมอาทิตย์พงศ์พิชานธนากรครับอายุ สี่สิบห้า ปีมาแบ่งปันนะครับเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจโรคเกี่ยวกับภูมิแพ้มารู้ตัวครับว่าตัวเองเริ่มเป็นภูมิแพ้นะครับตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วนะครับอาการที่เกิดขึ้นครับคือเริ่มตื่นขึ้นมาครับมีเขาเรียกว่ามีน้ำมูกไหลนะครับออกมาแล้วก็รู้สึกออกมาตลอดเวลาครับออกมาทั้งวันเลยนะครับผมหลังจากน้ำมูกไหลแล้วก็จะมีอาการคันขึ้นมาเรื่อยๆด้วยนะครับคันจนถึงขั้นคันตรงขอบตาเนี่ยครับแล้วก็จะตาแดงเกาตาทั้งวันเลยครับจะตาแดงทั้งวันเลยก็ไปตรวจเป็นภูมิแพ้เป็นภูมิแพ้อย่างพวกไรฝุ่นนะครับซากแมงสาบแล้วก็พวกเศษหญ้าอะไรพวกนี้แพ้หมดเลยก็ให้ยานะครับมีทั้งหมดอยู่สามตัวที่ผมต้องทานอยู่ก็จะเป็นยาเม็ดลีลีนะครับเป็นยาเกี่ยวกับภูมิแพ้นะครับแล้วก็เป็นยาเม็ดกลมเป็นยาขยายหลอดลมนะครับแล้วก็มียาพ่นจมูกซึ่งจะต้องพ่นทุกวันนะครับเป็นสเตียรอยด์นะครับเพื่อที่จะให้พอหายใจออกได้บ้างคือผมจะมีอาการที่เรียกว่าถึงจะใช้ยาอยู่เนี่ยก็จะหายใจออกเพียงแค่ข้างเดียวนะครับคือหายใจได้ไม่เต็มปอดเวลานอนเนี่ยจะนอนแล้วเหมือนนอนไม่อิ่มนะครับหลับไม่อิ่มตื่นมาแล้วยังเพลียอยู่มีอาการน้ำมูกไหลนะครับเป็นทุกเช้านะครับถึงจะทานยาก็ยังเป็นอยู่โชคดีมากๆนะครับที่ภรรยาครับแนะนำให้รู้จักกับดีพอตตัวนี้ครับตอนแรกก็คือทานวันละหนึ่งเม็ดอาการที่เกิดขึ้นครับก็เริ่มสังเกตตัวเองว่าเอ๊ะตื่นมามีอาการจามน้อยลงนะครับน้ำมูกเริ่มจะลดลงนะครับเริ่มดีขึ้นนะครับใช้ผ่านไปหนึ่งเดือนครับกลายเป็นว่าบางวันเนี่ยลืมทานยาภูมิแพ้ด้วยทานวันละสามเม็ดเช้ากลางวันเย็นเลยดีกว่านะครับหลังจากที่ทานครับสามเม็ดครับหายใจเนี่ยได้โล่งขึ้นนะครับจากแต่ก่อนเนี่ยหายใจออกทีละข้างเดียวเดี๋ยวนี้ครับหายใจได้ทั้งสองข้างเลยแบบนี้เลยครับ เนี่ยครับหายใจได้ทั้งสองข้างเต็มปอดเลยนะครับเวลานอนหลับนะครับก็หลับสบายนะครับตื่นมาไม่เจ็บคอหลับได้ลึกนะครับหลับได้ลึกขึ้นตื่นเช้ามาครับไม่มีอาการจามไม่ต้องปลุกคนทั้งบ้านนะครับตื่นเช้ามาก็ รู้สึกสดชื่นนะครับ พอเปลี่ยนเป็นใช้ดีพอตครับ สาม เม็ดนะครับ ไม่ต้องทานยาภูมิแพ้มาเนี่ยสามอาทิตย์แล้วนะครับ ที่ไม่ได้ทานยาภูมิแพ้แล้วก็ไม่ต้องพ่นจมูกมา สาม อาทิตย์ติดต่อกันแล้วดีพอตครับ เปลี่ยนแปลงชีวิตผมจริงๆเลย ขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆดีพอตมากครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออเล็กค่ะ อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ที่ตัวเองเป็นโรคภูมิแพ้นะคะ เวลาจามมันก็จามแบบติดต่อกัน จามหนักมาก ความรู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่จะเป็น ไข้หวัดธรรมดาแล้วล่ะ ความรู้สึกว่าจามแต่ละครั้งนะคะ มันมีน้ำมูกอะค่ะ ไหลมากนะคะ และก็มาลองสังเกตตัวเอง เวลานอนตอนกลางคืนก็เหมือนกัน เรานอนนะคะ ความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมนอนแล้วหายใจไม่ออก หายใจไม่ทั่วท้องหายใจฟึดฟัดอยู่ตลอดเวลา และมันคัดจมูกมากเลยนะคะ แล้วทำให้เรารู้สึกว่าหายใจมันแน่นหน้าอกแล้วล่ะ หายใจไม่ออก จนกระทั่งว่ามารู้จักตัวดีพอตอะค่ะ ตัวนี้เลย อเล็กก็เลยซื้อมาทานนะคะ ทานนะคะ ตอนเช้านะคะ ก็คือหนึ่งเม็ด แล้วก็ทานก่อนนอนอีกนะคะ ก็คือหนึ่งเม็ดนะคะ ทานไปนะคะ ลองสังเกตตัวเองหลังจากที่ได้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะคะ ความรู้สึกว่าตื่นเช้าขึ้นมา เราเอ๊ะทำไมน้ำมูกมันแห้ง น้ำมูกมันไม่ไหลเหมือนเมื่อก่อน นะคะ อาการจามเอ๊ะความรู้สึกว่ามันไม่มีจามเลยนะ มาสำรวจดูตัวเองอะค่ะ หายใจรู้สึกหายใจอิ่มขึ้น หายใจโล่งขึ้นนะคะ และเวลาตอนกลางคืนก็เหมือนกัน นอนแล้วก็หายใจอย่างแบบหายใจสะดวกอะไม่เหมือนเมื่อก่อน เอ๊ะทำไมมันคัดจมูกนะคะ หายใจไม่อิ่มนะคะ แต่พอเราได้มาทานตัวนี้ค่ะ ดีพอตทุกอย่างเลยความรู้สึกว่ามันดีขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่าตอบโจทย์ให้กับอเล็กมากๆนะคะ ก็เลยขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีพอตตัวนี้ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีสุขภาพที่ที่ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ